เอาละครับ ปลาซิวเมื่อกี้ครับนะแถวจะลงมือก้อยแล้วครับ ล้างมาอย่างดีแล้วครับ นี่ครับ น้าองค์กับน้าบ้าเดินไปเอา มดแดงมาจากรังเลยครับเมื่อกี้ข้างหลัง มาใส่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก้อยข้างสระกันเลยครับ เอามาตะเลย <laughs> สดๆเลยนี่ ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ทำกันเลยครับนี่ อันนี้ต้องขยี้ขี้ออกอย่างดีครับนี่ แล้วก็ล้างมายังทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วครับ แถวก็ ดึงมดแดงอยู่ครับ แล้วบ่าวของเราก็ดูแลอย่างดีครับนี่ ลูกชายของแก้วหัวแหวนอย่างไอ้หนุ่มสุดหล่อ ของเรา อันนี้เย็นๆนะครับ ไม่ใช่น้ำแอลกอฮอล์หรือเป็นอย่างใดครับ เย็นๆครับ เรากินเพื่อบำรุงร่างกายครับ ให้เลือดลมเดินสะดวกครับ นี่ ขั้นตอนเมืองมาก
มาโกด โกด
โอ้ถอน ถอนมันอยู่มั้ง
เต็มสิช้อน
เร็วโกเลยนะ
ได้ ได้ไหม
ไหน
จังจาน มีการทำก็จะใบใส่เลยครับ จะใบคือขยี้มดแดงใส่กับปลาซิวไปเลยครับ
จ้ะ
มดแดงนี่มีฤทธิ์เป็นกรดครับเปรี้ยวครับ
โอ้ยจ้าเราเล็กเอาเลย
เวลาใส่มดแดงเข้าไปกับปลาที่ดิบอย่างนี้มันจะทำให้ปลาครับ แทบจะสุกเลยครับ เพราะว่ากรดมันจะเข้าไปกัดครับ เรากินไปครับพยาธิมันจะลดน้อยลงครับ แล้วก็บวกกับน้ำเย็นๆของเราไปดับอีกรอบนึงครับ พยาธิแทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ครับ ของกอลีมันอยู่หมดเลยไหมนะครับ ผมก็เตรียมกอลีมาด้วยครับนี่ สลับไปนี่ เทข้าวคั่วใส่ครับ ตามด้วย พริกผง
អាលុយទៅសក់រុំ
เด็ด
มันแม่นទេ
ของแท้
เธอนู้ที่มันเรียกแกอ่ะพุกพอเพទេ
ตามด้วยน้ำปลาครับ จะใบใส่เลย
យើងដាក់ណាจะដាក់រហ័សខុសចូលធកសថ្មីគេខែចាំប្រមាណអូរហ័សធកស
ต่อไปก็
ដាក់វត្តកើយ៉ាងនេះ
เลยชูรสชูรส
ข้างพิษเราตะบาน
ผงนัวผงนัว
พิษก็พุกเพมเพก็มันเป็นเหลิง
ใส่ผงนัวเข้าไปครับ
พิษบาน
หลังจากนี้
บ้านตรงในจันนี่
จะบาย
พริกเม็ดบ่นี่ยืน
บิน ฮะใช่ท่า
นี่กระดับ
ไม่ลงรถท่าสิ
นี่รถเม็ดท่า
ก็ปรุงเหมือนลาบธรรมดาครับ พริกผง ข้าวคั่ว น้ำปลา มดแดง มดแดงนี่แทนมะนาวนะครับ แล้วก็ผงนัวชูรสครับ แล้วก็หอมแดงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีอยู่ที่บ้านครับ เด็ดมาครับ ขอทีนะแมวเอ้ย
มาชิม
ขั้นตอนสุดท้ายก็
ชิมดู
ปลาร้าครับ
โอ้ กอลีนะให้บ่
ละมัน
รสบ่
ดักมาได้ เดี๋ยวแอดจะชิมให้ดูครับ ครับ โอ้ เสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ
ยังไงเนี่ย
อื้อหือ สุดยอดเลย เปรี้ยว อร่อย เสร็จแล้วครับ กับแกล้มชั้นเลิศครับ แล้วก็มีผักอันนี้มาด้วยครับ ติงเทาเลยดิ ตักไว้กินกับลาบครับ เด็ดๆ เสร็จแล้วครับ นี่เด้อ กินกับน้ำดื่มเย็นๆ เรียบร้อย ปลาซิวก้อย ก้อยปลาซิว ข้างบ่อข้างสระนี่แหละ ทีมงานก็ยังนั่นหาปลากันอยู่ครับ โอเค